ร้านลื่นลมอันนี้เป็นร้านกาแฟระหว่างทาง โอ้ยลมเย็นดีมาก นอกจากชากาแฟมีเครื่องดื่มอะไรบ้างพี่
ตามเมนูนี้ค่ะ มีนมเย็น มีนมสดแดงโซดาชาดำ เขียวโซดาแดงโซดามะนาวโซดาชา
ผมก็กินกาแฟ2 แก้วแล้วสงสัยจะไม่พ้นชาเขียวหรือเปล่า
อ่า มีชาเขียวโกโก้
งั้นเอาชาเขียวก็ได้ครับ
ชาโค
อันนี้บ้านอะไรนะบ้านล่มโพหรืออะไรนะ ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
บ่อโพ
บ้านบ่อโพอันนี้ก็คือโซนเดียวกันเนาะ
โซนเดียวกันแต่เป็นคนละหมู่บ้านอันนี้จะเป็นบ้านป่าบงค่ะ
ครับ บ้านป่าบงอันนี้เป็นร้านกาแฟเล็กๆระหว่างทางครับ บ้านป่าบงบ้านบ่อโพที่ไปมีบ่อเกลือเมื่อสักครู่ทาง นครไทยไปด่านซ้ายอยู่ข้างซ้ายมือ ที่น่าจะพิเศษ น่าจะเป็นวิวตรงนี้ครับผมจะให้ดูวิวสวยงามมาก เป็นร้านกาแฟ ระหว่างทางแวะพักได้ แวะ ทานกาแฟ ถ้าเป็น บรรยากาศที่มีเมฆหมอกหรือฝนตกก็คงจะสวยงามมาก สวย มีห้องน้ำบริการครับ ข้างล่างนี่คือบ้านใครบ้านแม่ค้าเหรอครับ ที่จริงผมเคยผ่าน3 ครั้งแล้วมันขี่รถเร็วมันก็เลยลานผมว่าจะจอดหลายครั้งแล้ว ข้างล่างก็มีคน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆ ขอบคุณสำหรับ 74 คนที่เข้าดูตอนนี้เด้อ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูที่เขาเลี้ยงควายข้างล่างครับ เครื่องนี้จะซูมยากกว่าเครื่องอีกเครื่องหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันล็อกตรงไหนไว้ อันนี้ มองวิว วงสูง สวยงามบ่อ แก้วเท่าไหร่ครับ ขอบคุณมาก ก็ เดี๋ยวถ้าผ่านมาแวะ ก็อยู่ทางระหว่างนครไทยไปด่านซ้ายครับ ก่อนถึงบ้านบ่อโพ นิดนึงอยู่ด้านซ้ายมีร้านเดียวอยู่สวยมาก ก็ถ้าไม่รีบนั่งพักนานๆก็ได้ครับชมวิวไปเรื่อยๆ สวยครับสวย ถ้าขายข้าวผัดด้วยก็คงจะดีเนาะ ชาเขาก็อร่อยครับ ก็เหมือนกับร้านพวกแบรนด์เนมนั่นแหละ ไม่ได้แค่ทำเลอย่างเดียว อร่อย ชอบกลุ่มนั้นน่ะ ที่มีบัวอยู่ใต้ลม <laughs> แต่มันดึงกล้องลงไปได้แค่นี้ ข้างล่างกำลัง จะมีคนแบกกล้วยขึ้นมา นี่ซูมเข้ามาแบบปกติแหละ ให้ดูวิวนานๆครับวิวสวยดี กาแฟเขาอร่อย <laughs> อ๋อกล้วยเขาจะมีรถมาเก็บอีกทีหนึ่ง แต่ละส่วนละส่วนเขาจะเก็บมารวมกัน <laughs> ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้ให้ดูมุมร้านกาแฟชื่อร้านลื่นลม อยู่กลางทางวิวสวยงามมาก รถมาสองด้านเอาไป เงียบ